สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับ เช้าวันพุธมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศการค้าการขาย ตลาดนัดชุมชนบ้านอีเติ่งคือเก่านะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งว่าพี่น้องเฮาได้หยังมาขายกันแหน่มื้อนี้ เราพาพี่น้องเลาะเข้าไปเบิ่งข้างในครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็จะเงียบเหงาแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนมันตก พ่อค้าแม่ค้าก็บ่ค่อยมากันครับ บักถั่วคือเก่าครับ บักถั่วงามงามครับ กบ กบนาโลละ 160 บาทครับ พามาเบิ่งเอี่ยน ตัวนี้เอี่ยนใหญ่ครับ แต่ว่าข้อยกินบ่เป็น กุ้งหมด สิเบิดแล้ว เหลืออยู่สองถุง ปลาข่อ ปลานา
พอถุงละ 50 นี่ ปลาเข็งนี่ 20 บาท
โอ้ ปลาเข็งถุงละ 20 บาทครับ ปลาเข็งถุงละ 20 บาท ปลาข่อนี่ 50 บาท
เอานี่ก็ 20 บาท ไอ้ 10 บาท
ป้าใส่อันนั้นคือเก่าบ่ ใส่บั้งบ่ครับ
ใส่กะบัง
โอ้ กุ้งใหม่ๆ สดๆ ถุงละ 20 บาท ถุงละ 20 บาทนะครับ พอซื้อครับ สองถุงนะ ซื้อซอยสองถุง เอามือตำก่อน ตำกุ้ง ซื้อกุ้งครับ กุ้งใหม่ๆ ครับ กุ้งใส่กะบังมาครับตัวใหม่ๆ งามๆ เลย ยังไต่งุ่มๆ เลย
ที่จอมาขายเข้า
ได้แนวกินแล้วครับมื้อนี้ กุ้งสองถุง
แม่ก็เอาคือกันนั่นล่ะ บ่
พาเลาะเข้าไปเบิ่งข้างในครับว่ามีหยังมาขายแหน่ บ้านเฮามื้อนี้ตลาดโล่งๆ นะครับผม พ่อค้าแม่ค้าบ่มาครับ มื้อนี้ฝนตก ไก่บ้านก็มีครับ ไปครับ พี่น้องไปเลาะเบิ่งอีกโซนข้างในว่ามีหยังขายแหน่ครับ ใกล้จะสุดแล้วล่ะครับ เป็นตลาดนัดเช้า ยามมื้อเช้าตลาดบ่ใหญ่
เออ ช่องมันไว้ใต้ตัวเห็นบ่
เลาะมาเบิ่งโซนนี่เพิ่นขายหยังโซนนี้ขายกับข้าว ขายดีครับนะครับกับข้าวสำเร็จ
แน่
แกงเห็ดปวกถุงจักบาท แกงเห็ดปวกถุงละ เอาถุงหนึ่ง ซื้อแกงเห็ดปวกถ้วยใหญ่แล้วกัน แกงเห็ดปวกครับบ่ได้ไปหาซื้อเอา ปลาเห็ดฟางเพิ่นยามนี้ก็ยังมีเห็ดฟางยังงามๆครับ เห็ดฟางเพิ่นขายโลเท่าใดครับเนี่ยเห็ดฟาง
โลละ100จ้ากิโลละ
เห็ดฟางครับเห็ดฟาง งามๆเลยครับ
คันผู้บ่ทนอีหลีก็อยู่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้
แม่นครับคือ
อุปกรณ์เฮ็ดมันก็แพง
แม่นอยู่ครับ ทุกมื้อมันมีแต่ของแพงๆเนาะ
บ่ค่ะต้อง
โอ้มาอยู่ทางพี่บ่
นี่จากไหนผู้ใหญ่บ้านบ่ได้หาเขาจับ
หัว
เขาแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
เป็นไดพอได้ขายอยู่ติ เรื่อยๆอยู่เนาะ ร้านลูกชิ้นไอรินครับขายลูกชิ้นอยู่ฝั่งทางเหนือนะครับเด้อ ตลาดนัดเสาร์วันพุธตลาดนัดชุมชนบ้านเฮา มีเนื้อหมูนะครับตลาดน้อยๆก็จะประมาณนี้นะครับ